สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมผู้ใหญ่กรทุ่งสีจานเช่นเคย เมื่อเช้าก็มาดูกุ้งที่ดักเอาไว้แล้วก็ไม่ได้เยอะครับ อาจจะกุ้งในร่องน้ำนะครับไม่ไม่มีหรือเปล่านะครับ ครับนี่ก็คือข้าวโพดนะครับที่เก็บแล้วนะครับ เดี๋ยวจะปลูกใหม่นะครับ ปลูกแตงกวาครับตอนนี้ออกดอกแล้วนะครับสำหรับแตงกวานะครับนี่เดี๋ยวรอผลผลิต ติดดอกเยอะอยู่นะครับไม่รู้ว่ามันจะติดลูกไหมแตงกวากินที่ปลูกปลูกที่กินนะครับก็เห็นติดดอกเยอะนะครับติดดอกเยอะ ไม่รู้ว่าผมไม่ได้ผสมเกสรนะครับแล้วแต่แมลงผสมให้ก็ปลูกเอาไว้กินเหลือกินก็ขายนะครับ แตงกวา นี่มะเขือพวงครับมะเขือพวงนะครับมีมะเขือพวงไปแกงหมูแกงเนื้อใส่มะเขือพวงต้มจิ้มนะครับอันนี้ผลพลอยได้นะครับ ผลพลอยได้ก็คือไม่ได้ปลูกครับนกมันขี้มามันก็ <laughs> ลงมาแล้วก็งอกนะครับแล้วก็บำรุงมันก็ได้กินนะครับนาผมก็ใส่ปุ๋ยเอาน้ำใส่แล้วก็จะปล่อยให้ดินมันแห้งนะครับจะทำเปียกสลับแห้งนะครับเอาเอาปุ๋ยหว่านแล้วก็น้ำใส่ตอนนี้คิดว่าคงซึมไปในดินหมดปุ๋ยก็รอให้น้ำมันแห้งแล้วก็จะปล่อยให้ดินมันแห้งเปียกสลับแห้งนะครับพื้นที่เก็บข้าวโพดไปแล้วนะครับตัวนี้ผมก็ได้ใส่กระเจี๊ยบเขียวแซมแซมมันก็งอกขึ้นมานะครับนี่ครับพื้นที่ตรงนี้ปลูกถั่วถั่วก็ไม่ออกฝักแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะปลูกข้าวโพดแล้วครับพื้นที่ตรงนี้แล้วก็เอากระเจี๊ยบเขียวมาหยอดหยอดเอาไว้นี่แบบผสมผสานนะครับอันนี้เป็นมันเทศญี่ปุ่นเอามาทำพันธุ์นะครับคอยดูว่าจะเป็นยังไงเขาซื้อยอดมานะครับแล้วเขาแบ่งนะครับอันนี้ก็เป็นถั่วถั่วลิสงหรือถั่วดินโคราชเรียกถั่วดินนะครับก็เป็นถั่วลิสงนะครับ ถอนดูแล้วนะครับก็ มีเม็ดแต่ไม่ค่อยงาม เหมือนปลูกครั้งก่อน ที่ปลูกในนานะครับ ไม่รู้อยู่ที่พันธุ์ถั่วหรือเปล่านะฮะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน พื้นที่ตรงนี้ก็ปลูกแบบผสมผสานทดลอง มะเขือเทศ มะเขือพวง ก็เป็นลูกแล้วครับ กินฟักทองมีเม็ดฟักทองก็เอามา หยอดหยอด นะฮะ หรือว่าเอา เม็ดที่ไม่ได้ซื้อแหละครับ นี่มะละกอฮอลแลนด์มะละกอแขกดำก็ไม่รู้เนี่ยซื้อต้นละสิบบาทมาปลูก แล้วกะเพราผมก็ซื้อมานะครับต้นละสิบบาทนี่ เอามาเพื่อทำพันธุ์หาพันธุ์ยากเหมือนกันนะครับ เพื่อจะมาขยายพันธุ์ มะเขือด้วย ก็เป็นลูกแล้วครับมะเขือ เอาไว้ทำพันธุ์นี่มะละกอ พริกตรงนี้เป็น เป็นซุ้มผักผสมผสานจริงๆนะครับ มีพริกมีมะละกอมีมะเขือ มีกะเพรา นะครับ นี่ยังอยู่อีกสามถังยังไม่ได้เก็บ กุ้งไม่รู้มีไหม นะครับ ตะไคร้ ปลูกเอาไว้ ยังไม่ได้ตัด ยังไม่ได้ขายไม่รู้ใครต้องการ นะมะพร้าว อยู่ในป่าตะไคร้นี่แหละครับ มะพร้าวต้องปลูกอยู่ในป่าอย่างนี้จะดีปลูกอยู่โล่งๆสังเกตดูไม่รอดเลยครับนี่ผมเลยปล่อยมันรกๆอย่างนี้เลยครับ เนี่ยเออให้มันอยู่ในป่ารกๆแดดไม่ส่องมากหรือยังไงนี่นะก็ดูจะต้นงามดี นี่นะครับใบเขียวดิ นี่นะครับต้นนี้อยู่กลางแจ้งนี่ไม่ดีเลยใบเหลือง ต้องให้อยู่ในป่าต้นตะไคร้นะครับใบเขียวดินี่ใบเหลืองนี่ครับเนี่ย มะละกอมะละกอรอดแล้วมาปลูก เห็นยอดมัน หยิกๆเป็นพุ่มนี่ไม่ใช่โรคลงนะครับผมเด็ดยอด เด็ดยอดเพื่อให้มันแตกยอดนะครับตามเขาบอกนะครับ เด็ดยอดแล้วมัน มันจะแตกยอดเพิ่มขึ้นมาก็ดูแล้วก็ อาจจะดีนะครับ นี่ไงครับเนี่ยแตกยอดเพิ่มขึ้นมา พื้นที่ตรงนี้ก็ใส่พริก ใส่พริก อันนี้เขาเรียกว่าพริก พริกดงพริกโคกพริกที่ปลูกตามโคก นะครับ สาคูจีน นะครับก็ ปลูก แบบเรื่อยๆไปแล้วครับ ก็พอจะได้อยู่สาคูจีน มันที่เราขุดเอาหัวไปแกงนะครับแกงมัน ขึ้นค้างหวานนี่ลมแรงล้มเลยนะครับ แปลงตรงนี้ผม กินเม็ด อะไรผมเก็บมาผมก็หว่านได้ผลครับเราปลูกแบบว่าอันไหนที่มันเหลือ ไม่ตายเราก็ขยายพันธุ์ต่อ มะละกอนะครับกินแล้วเสร็จแล้วเราอย่าไปทิ้งเอาเม็ดมามาก็มาหว่าน มะละกอ น้อยหน่าด้วยนะครับน้อยหน่าด้วย ต้นน้อยหน่าก็มีนะครับ เดี๋ยวผมก็จะแยกใส่ถุงเพื่อเอาไปปลูก นะครับนี่มะละกอก็ขึ้นหลายต้นอยู่ นะครับ เพาะโดยตรงไม่ค่อยขึ้นนะครับ อันนี้ทำท่อเหมือนใน YouTube เดี๋ยวเดี๋ยวจะทดลองดู ทำท่อล่อปลาแล้วก็ดึงขึ้นมา <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูผลงานนะครับเพิ่งทำเสร็จเมื่อวานยังไม่ได้ลองดู เอาถั่วแปบมาหยอดหลายหลุมอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าพอมันงอกเป็นใบหอยมากิน หรือยังไง เหลือไม่กี่ต้นครับเนี่ย แถวเนี้ยผมหยอดถั่วแปบหมดพอดีขึ้นเหลือห้าหกต้น อันนี้ดีใจสุดๆเลยครับเกิดมาในชีวิต นะที่ว่าทาบกิ่งติดแล้วครับนี่ติดยอดแล้วนะครับ ทาบกิ่ง ผมทาบไปเท่าไหร่ตรงนี้ตั้งห้าหกกิ่งติดกิ่งเดียวก็ถือว่าฮ่ายังดี มะม่วงเขียวเสวยทาบกิ่งกับมะม่วงอะไรก็ไม่รู้ก็กินไม่ค่อยอร่อย ก็เลยลองมาทาบกิ่งดูได้แล้วครับหนึ่งยอด แล้วต้นนี้อีกนะครับ ทาบไปแปดกิ่ง ติดหนึ่งกิ่งนะครับติดยอดออกยอดแล้ว นะครับ แล้วก็ตรงโน้นอีกหนึ่งกิ่ง โน้นอีกหนึ่งกิ่งสามสามกิ่ง นะครับ ส่วน ทาบที่ต้น เน่าหมดนะครับเน่าหมดไม่เป็น ไม่ติดนะครับ ต้นยอถูกฝนออกใบดีออกยอดดีครับมีบุ้งมากินด้วย ได้กินครับเมื่อไม่กี่วันแม่บ้านก็เก็บไปยอไปทำห่อหมกนะครับ นี่คือผลจากการที่เราปลูกนะครับส่วนมะรุมนะครับ ถูกฝนแล้วแตกยอดโตขึ้น ตัวนี้ ที่จริงมันจะสูงกว่านี้ครับผมตัดกิ่งยอดมันไม่ให้มันสูงนะครับ เราจะไม่ให้มันสูงนะครับมันลุมนะครับมันลุม คิดว่าเดี๋ยวคงได้กินฝักนะครับ มะพร้าวปีนี้ก็ดูโตขึ้นนะครับนั่นผมปลูกมาสามปีแล้วมั้งสองสามปีแล้วครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยนะครับ อันนี้ปลูกรุ่นแรกๆสามหน่อเหลือสองหน่อ นะครับ ต้นอินทผลัมนี่ปลูกมาหลายปีแล้วนะครับไม่เห็นโตเลยนะครับแต่ว่าผมปลูกแบบ เรียกว่าอะไรธรรมชาติจริงๆนะครับยังไม่โตเลย ขนุนต้นนี้เหมือนกันนะครับผมจะตัดยอดไม่ให้สูงนะครับไม่ให้สูง ปลูกข่านะครับเอาหน่อข่ามาฝัง มันยังไม่เห็นโผล่เลยหน่อมัน อันนี้จะเป็นกิ่ง กิ่งที่เราแยกมาปลูกนะครับข่า เนี่ย อันนี้น่าพอใจก็คงกระเจี๊ยบนี่แหละครับ งาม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  นะครับกระเจี๊ยบงามดี บนเนินนี่สามแถวกระเจี๊ยบนะครับ ผลผลิต แต่ยังไม่ออกดอกเลยครับ กล้วยอ่าแล้วครับ อันนี้หวีใหญ่หน่อย แล้วก็โน้นอีกสองเครือ เดี๋ยวได้กินนะครับ มะพร้าวก็ดูสดชื่นขึ้นนะครับ นะครับสลับกับต้นกระเจี๊ยบให้ดูนี่นะครับยังไม่ออกดอกนะครับ ผมริมนี้ปลูกมะพร้าว ทางโน้นด้วยนะครับมะพร้าว นะครับ ด้านนี้มะขามเทศเพาะเมล็ดนะครับ มาปลูก เป็นมะขามเทศ โนนไทยแต่ลองเพาะเมล็ด นะฮะ ไผ่กิมจุงนะครับไผ่กิมจุงนี่ครับปลูกไว้ กอหนึ่งนี่ก็ได้กินหน่อเรื่อยๆนี่อ้าวหน่อขึ้นแล้ว สองหน่อ สามหน่อนู่นนะครับ ได้กินเรื่อยๆนะครับนี่ที่บ้านผมมีอยู่กอหนึ่ง กินหน่อไม้เนี่ยมันเรียกว่าประจำเลยนะครับ นี่อีกมุมมองหนึ่งนะครับในแปลง เกษตรผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่ของผมนะครับ บนเนินเราก็จะปลูก พืชผัก ในแปลงนาเราก็ทำนา ตรงนี้นะครับก็ปลูกไผ่ ตอนนี้ปลูกกระเจี๊ยบไปก่อน บนเดินนี่เดี๋ยวผมวางแผนเอาไว้นะครับยังไม่มีเงินถ้ามีเงินเนี่ยผมจะ ทำรั้วแล้วก็จะ ทำ เล้าไก่ คิดว่าจะเลี้ยงไก่ ไก่ไข่ไก่บ้านด้วยนะครับว่าจะเลี้ยงเนี่ยตลอดแนว เพราะข้างบนนี่มันมันเป็นเนินนะครับเราจะเลี้ยงสัตว์ คิดเอาไว้นะครับ จะต้องทำรั้วตะข่ายกัน งูกันอะไรตัวเหี้ยนะครับโอ้โหตัวใหญ่เท่าขานี่ครับ นะครับนี่ก็เป็นบ่อปลาซึ่งธรรมชาติจริงๆครับ ได้ตัดหญ้าแต่ริมขอบแต่ในกลางยังไม่ได้ตัดเลย ฝั่งนู้นไม่ได้ตัดเลยแหละครับฝั่งนู้น ก็มีกล้วยอยู่นะครับกล้วยแถวนอกนี่นะอันนี้ของผมนะครับ ข้างในนู้นก็เป็นของคนอื่นนะ เป็นบ่อปลาอีกบ่อหนึ่ง อันนี้เป็นมะขามเทศนนไทยซื้อกิ่งตอนนะครับมาปลูก หกกิ่งด้วยกันก็ติดดีนะครับติดดี คิดว่าคงจะได้ผลอยู่หรอกนะครับติดดีอยู่นะตลอดแนวนี้นะครับ ปลูกสลับมะพร้าวนะครับมะขามเทศ ตรงนี้ แล้วก็ซื้อแผงโซลาร์เซลล์แบบ ตั้งตรงนี้นะตั้งบนเสามีสามดวงสว่างดีนะครับกลางคืน ป้องกันคนมาขโมยปลานะครับ เพราะเคยมีคนมาขโมยตอนตีสี่ตีห้า บรรยากาศอีกมุมหนึ่งนะครับ บนพื้นที่ เกษตรทฤษฎีใหม่แบบผสมผสานของผมผู้ใหญ่กรทุ่งสีจานนะครับ ความสุขนะครับยามเช้าตื่นมา ก็มาดู ทุ่งนาบรรยากาศเย็นๆตรงนี้เดี๋ยวผมจะปลูกข้าวโพดแล้วนะครับนี่เดี๋ยวถั่วเก็บหมดแล้วนี่ เดี๋ยวจะปลูกข้าวโพดมีเวลาจะปลูกข้าวโพด มะม่วงตัด แต่งกิ่ง นะจะเกือบตายไปนะครับบางกิ่งก็ตายไปเลย <laughs> นี่แหละครับนี่ไอไอไอนกตัวใหญ่ๆนี่แหละครับมากินปลาดีจริงๆต้องมาคอยไล่ วู้ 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 วู้วู้วู้ วู้วู้ไม่กลัวด้วยนั่นนะ วู้ มันไม่กลัวนะอ่าเดี๋ยวก็คงจะได้เก็บกระเจี๊ยบขายเดี๋ยวใครต้องการกินกระเจี๊ยบปลอดสาร ผมไม่ได้ฉีดยานะครับปลูกธรรมชาติจริงๆนะครับผักผมเพราะถือว่ากินเองเหลือกินก็ขาย ก็จึงปลูกแบบธรรมชาติ ตรงนี้ก็ปลูกมะขามมะขามธรรมดานะครับมะขามเปรี้ยว นะครับ เนี่ยมะขามเปรี้ยว มะขามเปรี้ยวฝักใหญ่ๆนะครับ มันห้านาทียังไม่ได้ขุดเอาไปเชื่อมเลยนี่ นะครับพันมันห้านาทีมันสำปะหลัง อร่อยนะครับ ครับนำชม บรรยากาศท้องทุ่งนาของผมผู้ใหญ่กร ซึ่งทำเกษตรผสมผสาน นะครับ เนื้อที่สองไร่สองงาน ตอนนี้ก็คิดได้เลยครับก็คือทำนาหนึ่งไร่ นะครับขุดบ่อหนึ่งไร่ แล้วปลูกพืชผักอีกสองงาน นี่ครับอันนี้เป็นเกษตรผสมผสาน นะครับ เพื่อ ปลูกพืชหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะครับเราไม่ปลูกพืชเชิงเดี่ยว เพราะว่าปลูกพืชเชิงเดี่ยวเนี่ย ผลผลิตเมื่อมันไม่ได้มันก็จะไม่ได้ แล้ว เป็นที่แน่นอนแล้วนะครับสำหรับใครมีพื้นที่ไม่มาก นาปังไม่ต้องไปทำนะครับมีพื้นที่ถ้ามีน้ำนะครับ ปลูกผักดีกว่า ผมทำนา ขายข้าวได้ไม่กี่บาทขาดทุนด้วยครั้งปีที่แล้ว ปลูกผักยังได้เงินตั้งหลายพันกว่านะครับ แต่สำคัญก็คือน้ำนะครับน้ำ ท่านตั้งต้องบริหารจัดการน้ำหาน้ำเข้าให้ได้ผมก็ ลงทุนนะครับสูบน้ำจากคลองชลประทานนู้น นะครับขึ้นมาเก็บไว้ในในบ่อในร่องนา ฉะนั้นของผมน้ำจึงไม่ขาด ซึ่งปีหน้าคิดว่าจะปล่อยปลา ครั้งเดียวอันนี้ผมปล่อยสามครั้ง คือปลาดุกมีตัวใหญ่บ้างตัวเล็กบ้างนะครับแต่เดี๋ยวผมจะปล่อยครั้งเดียวนะครับปีหน้านะครับ แต่วันพรุ่งนี้นะครับไปรับ แจกปลากินพืช ของ ประมง รู้สึกว่า หนึ่งพัน ตัวเห็นบอกอย่างนั้นนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะ วันนี้เดี๋ยวจะต้องเตรียมกระชังเอาไว้ใส่ อนุบาลเอาไว้ก่อนนะครับ มะม่วงใครเคยเห็นไหมครับว่าเม็ดเดียว ออกยอดสามยอด นะ เขาบอกเนี่ยมีมะม่วง เม็ดเดียวออกยอดสามยอดเขาก็แบ่งมาพิเทียบพิเทียบแบ่งมาให้ปลูก แต่ผมไปเจออีกยิ่งกว่านั้นอีกนะครับนี่ คืออะไรครับนี่ ออกหกยอดนะครับเนี่ยครับดูครับหกยอดเม็ดเดียวนะครับไม่รู้มันออกมายังไงนี่ เออ <laughs> ครับก่อนจบนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ก็ขอ ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับต่อต่อไปในเรื่องของการเกษตร ซึ่งผมก็จะสัพเพเหระไปเรื่อยนะครับแต่ส่วนมากก็จะเป็นคลิปที่ถ่ายในเรื่องของเกษตร ในเรื่องของทำมาหากิน นะครับเป็นแนวทาง ดูตามอย่างเขาแล้วก็เอามาทำนะครับ แล้วก็ คิดว่าได้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะลงไปดูกุ้งเทกุ้งดูว่าได้ มากไหมอันนี้คือบรรยากาศของท้องทุ่ง ผู้ใหญ่กรศรีจานนะครับสวัสดีนะครับอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับผม